ทีมงานตัวพ่อและแต่สงขลาครับเราข้ามแดนไปกันที่จังหวัดพัทลุงกันหน่อยครับทีมงานตัวพ่อเราพอได้ครับอยู่ทั่วไปดูตำรวจสภ.ป่าบอนจังหวัดพัทลุงนำโดยพันตำรวจเอกนาถพลบุญสนิทผู้กำกับการสภ.ป่าบอนนำทีมตำรวจชุดสืบสวนไปจับวงไฮโลในสวนยางไปดูภาพสดๆกันก่อนครับ
เฮ้ยบอลไฮโลปอปอปาบอลจับบอลไฮโล เฮ้ยหยุดหยุดหยุด หยุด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  หยุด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  เฮ้ยตำรวจตำรวจตำรวจ หยุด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 นั่งนั่ง นั่งลงนั่งลงครับ นั่งลงนั่งลงเอ้ยอย่าไปไหนไปไป ไม่ได้ไม่ได้ไป ไปไม่ได้ไม่ได้ไปนั่ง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  นั่งให้หมดนั่งให้หมดครับผมตำรวจสภ.ป่าบอนนะครับ นั่ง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  ตำรวจสภ.ป่าบอนครับ ตำรวจสภ.ป่าบอนครับอย่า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 นี่เจ้าหน้าที่ครับ เจ้าหน้าที่ครับ นั่ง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  นี่คุ้มไปกันคุ้มไปกันอย่าเรื่องมาครับตำรวจสภ.ป่าบอนนะครับ ตำรวจผู้กับสภ.ป่าบอนนะครับ มานี่หลักฐาน อ่าเจงหวานะครับตำรวจเป็นการพนัน นั่งนั่งทุกคนนั่งครับนั่งนั่ง เจงหวานะครับนี่สภ.ป่าบอนนะครับผู้กำกับการสั่งให้มาจับนะครับบ่อนกันพนัน ในพื้นที่ป่าบอน ใส่เล้งไม่ใส่เล้งไม่ลงมามานะย้ายไปย้ายไป มามาคนนี้เอานักมามาเอามาเอามามาเล้งไม่ลงเรื่อง มามามาครับมามามาเลยครับ นะตำรวจสภ.ป่าบอนนะครับเข้าใจยังสารวัตรสืบสภ.ป่าบอนนะครับ ครับ
เอาเอาตัวมานี่เอาตัวมานี่
มานี่มามาไม่ต้องเล้งเล้งก่อยเล้งกัน มานี่มา มา มานี่มา ไปไปยังมามามาเบาเลยเบาเลยเบาเลยครับครับ ครับเอามานั่งคุยกันให้ดีมาคุยกันให้รู้เรื่องปีล้วงไปไปไปปีล้วงไป
ไม่ไปไหนเอาไหน
นั่งนั่งนั่ง มาอยู่ในวงนี้ไปอย่าผมได้เจมือนะแต่เล่นไม่รู้เรื่อง นะครับอย่าผมได้เจมือนะครับ เออเล่นกันให้เข้าใจ สวัสดีสภ.ป่าบอนนะครับบุญกับใจนะครับบุญนาถพลบุญสนิทสั่งการมานะครับ ให้มาจับบนการพนันนะครับสภ.ป่าบอน นะครับ นั่งนั่งนั่งครับนั่ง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 เลยเอาคุณได้รู้เรื่องนะ เล่นก็เล่นกันไปผิดกฎหมายก็ว่ากันไป นะครับ นะชุดสืบสวนสภ.ป่าบอน นะครับเอาเล่นก็ให้รู้เรื่อง นะครับไม่รู้เรื่องกันนะครับอ่าโอเคอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะย่อมย่อมย่อมรับบาปนะ เอานางไปนับเอาหลักฐานแล้วมีอะไรมั้ง ไฮโลหรือว่าไพ่ ไม่ไอโลรัวไปครับไอโลนะไอโลนะ โอเคเอานี่เล่นทั้งหมดนะเจ๊งวะนะ โอเคครับ
เหตุการณ์นี้นะครับตำรวจสภ.ป่าบอนไปจับกุมวงไฮโลที่เปิดเล่นกันในป่าสวนยางพื้นที่หมู่แปดตำบลป่าบอนอย่างที่เห็นครับนักพนันส่วนใหญ่อายุ สี่สิบห้าสิบ ปีทั้งหัวขาวหัวดำเก๋าๆทั้งนั้นเลยครับคืออยากจะวิ่งครับแต่ว่ามันวิ่งไม่รอดแล้วครับบางคนนั่งจนเหน็บกินตีนนั่งจนก้นชามันชาไปหมดไอ้ที่พอลุกไหวก็ทำท่านี้แต่ว่าไปไม่ได้ครับไปไม่ไกลตำรวจเขาเรียกให้กลับมาเหนื่อยมั่งอะไรมั่งยอมครับต้องยอมงานนี้จับได้สิบเจ็ดคนนะครับพร้อมกับเงินสดและก็อุปกรณ์เล่นไฮโลก่อนจับนี่ตำรวจป่าบอนเขาได้รับแจ้งนะครับว่ามันมีกลุ่มนักพนันแอบไปเล่นไฮโลกันในป่าสวนยางสร้างเป็นเพิงพักชั่วคราวน่าจะเล่นกันเป็นประจำครับดูที่ดูทางแล้วมันโล่งมันเตียนก็เลยวางแผนไปจับก็รวบได้ทั้งวงทั้งหญิงทั้งชายทั้งรถทั้งไรพาไปโรงพักหมดแล้วครับแม่นักพนันนี่ขอให้ได้เล่นครับที่ไหนก็เล่นได้ในป่าในไรนี่เล่นได้หมดไปถึงหมดเล่นได้ตำรวจก็ตามจับได้ทุกที่เหมือนกันเลยครับ